โดราเอมอนตอนใจแอนพิซซ่าสุดสยองขวัญเทเบียงสุดยอดเหมือนเล่นกายกรรมเลยจะออกมาเป็นพิซซ่าแบบไหนกันนะอย่าเรียกว่าพิซซ่าสิพิซซ่าต้องเรียกแบบนี้พิซซ่าชลเลอร์ที่ปรุงโดยเชฟต้นตำรับจากอิตาลีว้าวน่านจัง ซีฟู้ดพิซซ่าครับโอคโรมิยากิอะไรกันเนี่ยทำไมไม่มีซอสกับโรยสลายอาโอนอริเลยนะถ้าห่ามันคือพิซซ่าไงเล่าแอมทำไมถึงอร่อยแบบนี้นะอร่อยจนแก้มละลายไปเลยเฮ้ยจะพิซซ่าพิซซ่าอะไรฉันไม่สนหราขอแบบเนี้ยมันจะอร่อยได้ไงเนี่ยอ้าอ้โาา นั่นนี่นีหล่พิซซ่าแม่พิซซ่าต้นตำรับนี่มันอร่อยจริงๆเลยเนอะเออใช่ใช่ใช่ให้กินอีกห้าชิ้นก็ยังไหวเลยฉันก็เหมือนกันหกเจชิ้นเลยใจ<ช>แ<น>อนเอ้ยหะอ,อะไรเข้ามาตอนไหนเนี่ยช่วยฟังเลยสิตอนนี้ฉันกำลังประทับใจสุดๆไปเลยลูกเปล่า,าก็ตั้งแตเกิดมาที่เป็นครั้งแรกที่ได้กินพิซซ่าของฝร,รั่งครั้แรกเหระ ร้องน่ะเอากลมือทำพิซซ่าไอปอห,หน่อยจะนั้นโนบิตาก็ช่วยขอร้อีกแรงหนึ่งด้วยนะฉันอยากส่งต่อรสชาติที่น่าประทับใจให้คนทั่วโลกได้รับรู้กันบ้างไงคนะนอื่นยนะเขารู้กันแล้วหรอพิซซ่ามันอร่อยว่าไงนะ,ออะมอเปล่าครับไม่ได้ว่าอะไรคุณจะส่งต่อให้คนทั่วโลกไหมครับโอเคฉันว่านะมันเดี๋ยวต้องยุ่งกันใหญ่แน่ๆเลยละ่ะเสร็จเรื่องแล้วเราก็รีบกลับกันเถอนะเนาะเฮ้ยเมื่อกี้พูดอะไรนะมาปลา จะเออนันก็เอาตรงนี้แล้วกันนะชุดร้านค้าเด็กเล่นนั่นมันของเด็กเล่นนี่ฉันไม่ได้อยากขายขอแบบเด็กๆ้วจะบอกให้ฉันเอาจริงนะหาหาน่าๆๆๆยังไงก็ลองเขียนชื่อร้านดูก่อนเถอะนะแอนนะอันนี้ใช้ได้ปะเสร็จแล้วก็วางลงบนพื้นซะจือหลบแล้วหลบแล้วลบหล,ลบอะไรหลบอะไร สุดยอดเลยแบบนี้ตรงกับข้าวที่ฉันคิ้นด้วยใจเป๊ะเลยอ้าเปิอ๋อนี่ข้างในร้านก็ทำอย่างสวยเลยอ่ะเอ้ยดูดีมีสกุลมากเลยอ่ะเจ๋งอ่าใช้ทุกอย่างได้ตามต้องการเลยนะแล้วก็สำหรับวิธีการทำพิซซ่าแค่ทำตามที่เชฟคนนี้บอกมันก็ออกมาอร่อยแล้วล่ะสวัสดีครับมาสนุกกกับการทำอาหารด้วยกันเถน,นะครับ hey. ทักเริ่มจะฮึกเหิมขึ้น,นเรื่อยๆแล้วสิชั้นนะ่ะเอ้ยเจ้าของร้านพิซซ่าโกอนดาทางกิชจะพยายามกราบจะไหวหรือเปล่านะถ้าทำอาหารรสชาติสยองขวัญแล้วบังคับให้เรากินอิ่มก็ต้องแย่แน่ๆเลยอ่ะไม่ตั้งห่วงนะต่อให้ทำอาหารห่วยแค่ไหนแค่ทำตามที่เชฟก็นน้นบอกรสชาติก็อบพอๆกับมื้ออาชีพเลยละมาเริ่มกันเลยดีกว่าเชิญเหล่าพิซซ่าที่อยากทำเลยนะครับอเอาอะไรดีนะ น,นี่ก็น่าอร่อยแล้วเนี่ยเึงเป็นพิซซ่าซีฟู้ดนะครับเตรียมวัตถุด,ดิบให้แล้วล่ะครับอืะหูอ่ะปึง้งจ้ายแรงเยอะดีจังเลยนะครับแบบนัลล่ะ,ะ,ะ,ะลวนวดได้ยอดเยี่ยมมากครับเอาอ่ะที่เหลือก็แค่ควงแป้งสินะฮ่าฮ่มันยากเกินไปสำหรับมือใหม่นะครับจะยากที่ไหนไม่ต้องควง,งหน้าสบายกัย น่ากังวลจริงๆเลยฮะไปดูหน่อยดีกว่าไหมออฮะโนบิตานี่ขี่เป็นห่วงเกินคาดเลยนะเนี่ยจย่านั่นเฮ้ยเสียงเฮ้นงเสียงอะไรอะเฮ้ยทำไม่จะเป็นแบบนี้ล่ะ,อ,ะอันตรายนะครับอย่าใส่ลูกไปมากกว่านั้นเลยฮะช่วยกันดุนะาํำตามสูตรด้วยคััไ้พูดบางอยู่ได้ นี่ถ้าใส่ของที่ตัวเองชอบลงไปเยอะๆมันก็ต้องอร่อยกว่าอยู่แล้วนี่คือทฤษฎีโอ้ยไม่สนอะไรเลยปรามึกดองเข็มของปลวของฉันกับปลาหมักไงน,นี่แหะปอกไปเลยเฮ้ยชบุชบชๆบชลบชลบชบเดี๋ยวเมื่อไม่มีปูก็ใส่กุ้งเคเฟตกับภาพจักระจันตามด้วกากปลา,าแล้วก็กบแล้วก็หมึกของปลาหมึกแบบเต็มพิกัดกินลงไหมเนี่อยอจากนั้นก็นำ เข้าไปเอาอบอบแบบนี้ฮ่าเจ๋งไอจีสกายเป็นสีม่วงไปแล้วอ่ะหนีกันเถอะถ้าโดนบังคับไปกินของแบบนั้นมีหวังไม่รอดแน่แนจะเออไปเหอะเอ้าโนบิตามาได้จังหวะพอดีเลยฉันพิ่งอบพิซซ่าถาแรกเสร็จพอดีเลยหรือเปล่า กินมิซซี่นี่ขอตั้งชื่อว่าแจ็คพิซซ่าหน้าประมงจืดชืดน่าอร่อยดีนะแต่ว่าชแนลด,ดีกว่ามันน่าเสียดายที่อยากกินเหม,ม,มือนกันเลยโอ,อ๊ยไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยอบฐานที่สองเพิ่มก็ได้ไม่ต้องเกรงใจันนะ,ะงั้นโดรอยมอนลองก่อน<จ>เฮอะเยไม่นะ้ทรย้อนลับเลยหนิโนบิซ่าบ้างไงนะ คือว่าแปลว่าครับชวนทุกคนมากินด้วยกันดีกว่าไหมจัดปาร์ตี้จกแอนพิซซ่าที่ร้านนายไปเลยเอ้ยเป็นความคิดที่ดีมากเลยดีละพวกนายไปเรียกทุกคนมารวมตัวกันตอนสี่โมงนะส่วนฉันจะอบพิซซ่าเตรียมไว้เยอะๆจนกว่าจะถึงเวลาแขกมากินฮ่าฮ่าฮ่าฮยรอดตายไปทีเฮ้ยแล้วก็ไปพูดแบบนั้นทําไมเล่าแล้วที่จะทํายังไงก็มันไม่มีทางอื่นแล้วนี่ พิซซ่าที่ใจแอนทำงั้นเหรอของหน้าัวแบบนั้นใครจะไปกล้ากินหลงเล้าก็ทนทนเอาหน่อยแล้วกันนะไอ้ไ่เอาฉันยังรักชีวิตอยู่นะฝ่าบอกว่าฉันเป็นหวัดเป็นไข้ด้วยอ้ไม่นะถึงกับมาชวนถึงบ้านเลยเหรอเราไม่แต่ใจร้ายที่สุดเลยขอร้องล่ะเริ่มตอนสี่โมงนะเราไม่กินนะวันหน้าละปากแน่ได้เปลอเธอคิดซะว่าช่วยพวกฉันด้วยเนะไอ้ธนนะถึงว่าจะไม่ได้ยินก็แล้วกัน บอกแล้วโอ้โหสี่บอกสิแล้วยังไ่มาหาาสี่บอกสิแล้วทากนันอีกแบบที่พิซซ่ามันก็เย็นชื่นบนอุตสาหทำสุดฝีมอือเนี่ยอะ่ะจริงดิวันนี้ฉันจะไม่ออกไปข้างนอกบ้านเด็ดขาดเลยครับยืดขอโทษที่ให้คายนะครับแจนพิซซ่าครับคือว่าฉันไม่ได้สั่งซัน S <S แจนพิซซ่าจะส่งตรงถึงคนที่อยากจะกินเท่านั้น<ห>กินซะแจนพิซซ่าหน้าประบองอทำไมไมันรีบ่วงแบบนี้จริงสิที่เราเลืกสำหรับลูกค้ารายแรกเชิญรับไปได้เลยครับดีครับแถมยังขาดด้วยรฟฟครับนี่คือแจนพิซซ่าหน้าพิซซ่าภูเขาอันนี้สิไม่เบื่อพิซเซอร์เลยอะ่ะถ้ากินคู่กันสองหน้านี่มันจะยิ่งอร่อยประกบปึ๊บแบบนี้เอาล่ะ ดูลองดูเสียงสนิทออนี่นาเป็นไงซะบอ่อร่อยปล่าวะโอ้โหอร่อยจนสลบไปเลยนะเนี่ยดูดิออย่างนั้นเหรอใช่พวกนายช่วยพิซซาที่เหลือไปแจกให้คู่อื่นทีแบบนี้แบบนี้ไม่มีทไม่มีทางหรอกอะไรไม่มีทางว่าไงนะเปล่าเปล่าว่า งั้นก็ฝากด้วยละกันนะเอาไปแจกเลยป่ะแจกก่อนเย็นนะต้องรีบไปบอกทุกคนแล้วพี่ค้าทำอะไรอยู่เหรออย่าเดินมาตรงนี้ปิดม่านให้หมดด้วยเววเฮ้ยอขอโทษนะครับเท่คอยแจแอันพิซซ่ามาแล้วครับเฮ้ยขอโทษครับมีใครอยู่มะ ซอยสามไม่มีใครอยู่บ้านเออชักแปลกๆแล้วนะมันอะตีเอออ่ะเฮ้ยโดนเห็นเขาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไม่ได้เรื่องสงสัยคงต้องยอมแพ้แล้วล่ะเฮ้ยอย่าเพิ่งทิ้งความหวังสิแต่พวขอแบบนี้มันไอจะเปิดกล่องทำไมกันเล่าของน่ากลัวแบบนี้ไม่มีใครยอมกินอยู่แล้วล่ะ มื่อกี้ว่าอะไรนะเออเออเอปล่าเป่าพีด่ดูไม่น่าขนาดนี้เอ้ยไม่ใช่น่าอร่อยขนาดนี้ทุกคนคงไม่อยากจะกินเอ้ยไม่ใช่ต้องอยากกินอยู่แล้วน่าสงสารอย่างพวกที่ไม่อยู่บ้านเนอะเนอะอดกินงั้นละถ้างั้นก็เอาพวกนี้ไปแจกด้วยล่ะแเกรอใกล้จะถึงเวลาข้าวเย็นแล้วเดี๋ยวทุกคนก็คงกลับมาบ้านถ้าเหลือ รู้นะว่าพวกแกสองคนต้องกินเองให้หมดไม่นะอะไรมนทำอะไรสักอย่างสิจิงจิ๊เรื่องค้นหาคนที่ต้องการมันจะช่วยหาคนชอบของแปลกที่อยากจะกินพิซซ่าของใจแอนล่ะชอบของแปลกนะขอให้หาเจอเร็วๆเนะอะโอ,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 อ้ไม่ไหวเลยแฮะแถวนี้ไม่มีเลยสักคนเดียวอะอลองหาให้ไกลกว่านี้สิ ไม่ได้เรื่องเลยทั้งเอเชียทั้งยุโรปครึ่งบนของโลกไม่มีใครสักคนเดียวอ่ะไม่จริงเน่ไม่ใช่มาเครื่อนมาเสียหรอมาทำไมเนี่ยขยายขอบเขตให้มากขึ้นอีกมะเอาเลยตุ๊ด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 รถนั้นเนี่ยรถรถตุ๊ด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 หาเจอแล้วนี่ ขอโทษที่ให้คอายนะครับแจ๊บพิซ่ามาแล้วครับพร้อมไอ้ฮ้ยจะพวกนี่มันปปไปไปไปคายเนี่ยก็เหมือนโน้ตต่างดาวเลยเล่าแอบคุ้มรอบนานสินะครับแจ๊บพิซ่าหน้าทางช้างเผือกเอาไปเลยิิิซซซ่่่าาา มีพวกที่ชอบของแปลกัน ead, <Yeah. S 1> แบบที่คนทำยิ่งต้องได้ใจเหงแอเลยอ่ะเป็นไงเราแซบบอรอร่อยใบพิซซ่าของฉันน่ะเป็นที่หนึ่งในจักรวาลเลยนะเนี่ยฝีมือ